วันนี้มาดูภาพในอดีตของห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัล ลาดพร้าวนะครับ เป็นภาพเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว จากหนังของศรีบุญเรืองฟิล์มนะครับคุณดาวน้อยศรีบุญเรืองเป็นผู้สร้าง พรพจน์เป็นผู้กำกับการแสดง พระเอก พร้อมพงษ์นพฤทธิ์นางเอกจารุณีสุขสวัสดิ์ หนังชื่อเลดี้ฝรั่งดองเข้าฉายเมื่อวันที่สามเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงหนังเอเทนพาราไดซ์วอร์เนอร์ กรุงเกษมรามาและสิริรามานะครับ วันนี้จะตัดให้ดู location ในประเทศนะครับซึ่งจะมีสองที่หลักๆที่เป็นที่สำคัญ ที่คนเห็นแล้วจำได้ก็คือที่เซ็นทรัล ลาดพร้าวนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งใกล้ๆกันครับที่แดนเนรมิต ตอนนี้คุณจารุณีก็ ซื้อของ ได้กล่องเต็มไปหมด นี่ดูถุงกระดาษเซ็นทรัลในสมัยก่อน แล้วก็ดูยูนิฟอร์มของพนักงานเซ็นทรัลเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในห้าง ห้างเซ็นทรัลนี่เปิดอย่างเป็นทางการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็มีหนังหลายเรื่องนะครับเข้าไปถ่ายบางเรื่องก็ถ่ายแค่ด้านหน้า แล้วก็เดินมาที่บันได แล้วก็ไปที่อื่น แต่ว่าเรื่องนี้นี่ถ่ายเสร็จแล้วก็เข้าไปถ่ายในตัว ตัวห้างนะครับ นางเอกนี่ ซื้อของมากับเขา มาจากต่างประเทศนะครับในเรื่อง แล้วทีนี้ก็จะถูก คนหวังร้าย <laughs> ผู้ร้ายนะครับผู้ร้ายตลกตลกคนนี้แหละครับ เห็น แกล้งบอกว่าจะช่วยถือ ความที่อยู่ต่างประเทศคิดว่าเออคนไทยใจดีก็เลยยอมให้เขาช่วยถือกล่องของขวัญให้ นี่ครับช่วยถือพอช่วยถือแล้วแฮปไปเลยนะครับ <laughs> หนี นางเอกนี่ซื่อครับ เขาเอาของหนีนี่วิ่งตามนะครับ วิ่งตามออกจากห้างไปเลยนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งไปหาเขาไม่เจอแล้วตัวเอง เพิ่งมากรุงเทพใหม่ๆก็ หลงทาง หลงกับคนที่พามาก็คือคุณ พระเอกนั่นแหละครับหลงทาง นี่ครับ ดูครับ มือดีช่วยถือแล้วแอบเอาของหนีเห็นยูนิฟอร์มไหมครับ พระเอกก็เดินหา เดินดู ไม่รู้อยู่ที่ไหน นางเอกก็มาอยู่ชั้นบนนะครับมองหา มองหาไม่เจอ แต่ที่เจอคือเจอ ไอ้เด็กหนุ่มเมื่อกี้แหละครับที่เป็นคนร้ายนี่ครับลงกระไดเลื่อนแล้ว หนีออกไปครับ จารุณีก็วิ่งตามนี่ครับออกมาที่ หน้าห้าง วิ่งไปแล้วครับ จริงๆยังมีฉากวิ่งตามเข้าไปในซอยด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ซอยไหนก็อย่าไปดูมันนะครับดูเฉพาะแค่ ให้เห็นว่านี่คือห้างเซ็นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าว เมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับนี่เป็นฉากที่ไปตามเขาแล้วก็หาเขาไม่เจอก็กลับมา นั่งรออยู่หน้าห้าง ห้างบอกว่าปิดสามทุ่มปิดไปแล้วนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับที่หนังไปถ่ายทำต่อเนื่องกันเลย จริงๆก็อยู่ใกล้ เซ็นทรัลลาดพร้าวก็คือแดนเนรมิตนะครับ นี่ครับ ตอนแรกที่ หนังเรื่องนี้ผมไปดูในโรงหนัง ตอนแรกที่เห็นฉากนี้ก็คิดว่า เอ้าแล้วนางเอก นั่งอยู่หน้าเซ็นทรัล แล้วหายไปไหนแล้วทำไมเปลี่ยนฉากมาเป็นฉากตอนเช้า คุณบุ้ยบุญนัน จะมาเปิดหุ้นนะครับหุ่น บรรพบุรุษของตัวเองที่ใช้สถานที่ก็คือที่แดนเนรมิต ก็สร้างเป็นมุกขึ้นมานะครับก็เชิญ คุณบุ้ยบุญนันเข้าไปตัดริบบิ้น เพื่อที่จะเปิด หุ่นไปเรียกประติมากรรม ไม่ประติมากร <laughs> ประติมากรรม ดูครับ เชิญเปิด ตบมือกันนะครับ แดนเนรมิตนี่มีหลายจุดนะครับให้ถ่ายทำหนังก็แล้วแต่ ผู้สร้างนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี่ หนังไปถ่ายแดนเนรมิตเยอะนะครับ นี่ครับดูครับดูมุก กันไกร เหนียว แล้วก็ อึบ อึบอึบ อึบอึบ ไม่ขาด ฉีกริบบิ้นครับเอาฟัน <laughs> มีฟันหรือเปล่าไม่มีครับ <laughs> ไม่รู้จะทำไงเอาไฟแช็กจุดเลย นี่อุ้ย จุดไฟแช็กเพื่อจะเปิดหุ่น บรรพบุรุษของตัวเอง ไปแล้วครับ พอเปิดมานี่คนฮานะครับเพราะว่า มีคุณ จารุณี ไปนอนอยู่บน หุ่นนี่แหละครับ คือหนีมาจากหน้าเซ็นทรัลแล้วก็หาที่นอนนี่มานอนบนหุ่น ก็เลยไล่ลงนะครับ ลงมา ไม่รู้จะทำยังไงเป็นมุกตลกของหนังนะครับก็ทำให้ ให้เห็นนะครับ ก็ดูกันสนุกสนุกนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับที่เราได้ประโยชน์จากหนังเรื่องนี้ก็คือ แดนเนรมิตนะครับตรงนี้ปัจจุบันนี้เขาเลิกนะครับเลิกกิจการก็เหลือแต่ตัวปราสาทอยู่อันเดียวนะครับแล้วก็จัดเป็นตลาดนัดมั่งตลาดอินดี้มั่งขายของวันก่อนนี่ ผ่านมา มองดูเห็นเป็นเต็นท์เล็กๆขายของเต็มไปหมดนะครับเห็นแต่คนขาย ไม่เห็นคนเดินซื้อสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับไอ้หัวขโมยคนนั้นก็มาอีกจะมาล้วงกระเป๋า อึ๊บ เสร็จโจร เอ้าเฮ้ย ไอ้นี่ล้วงกระเป๋า <laughs> นี่ครับ อยู่นี่นี่ครับจับได้ ไปไปโรงพัก ตำรวจ <laughs> อย่างนั้นแหละครับ <laughs> วิ่งหนี ตอนวิ่งหนีแหละครับมีโอกาสได้เห็นบรรยากาศ กว้างๆของสวนสนุกแดนเนรมิตนะครับสมัยแต่ก่อนต้องเรียกว่า เป็นสวนสนุกนะครับ และชื่อก็คือแดนเนรมิตนะครับแต่ว่าเรียกแดนเนรมิตเฉยๆนี่คนก็รู้จักนะครับ อ้าวหัวหลุดซะแล้ว <laughs> บรรพบุรุษ หลุดไป นี่ถ่ายกันนานจน ออกจากค่ำๆไปหน่อยนะครับ กระโดดลง ทีนี้แหละครับคุณจารุณีก็จะวิ่งไปเห็นไหมครับมีไวกิ้งนะครับมี ตรงนั้นก็รถไฟลอยฟ้ารถไฟเหาะนะครับ นี่หมาหมุนนะครับ โจรก็ขึ้นไปก่อน ขึ้นไป <laughs> ไม่ใช่คุณจารุณีขึ้นไปก่อนโจรกระโดดขึ้นไปแล้วก็จ้าเอ๋กัน แล้วทีนี้ก็เลยได้รู้จักกันนะครับ ก็เลยพากันไปที่บ้านแต่ว่ามันอยู่นอกขอบเขตของ แดนเนรมิตแล้วนะครับ สำหรับหนังเรื่องเลดี้ฝรั่งดองเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือว่า สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วที่ถ่ายทำที่เซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ที่สวนสนสวนสนุกแดนเนรมิต นี่ครับตรงนี้ภาพแบบนี้นะครับภาพก็จะหมดอยู่เพียง เท่านี้นะครับ